ฟังด่วนขนลุกทีมชาติไทยโชว์โหดชนะคีร์กิซ 2-0 อิชิอิโชว์ความเจ๋ง สปีดบอลแท็กติกโคตรดี วีระเทพดีมาก ศุภชัยคมจัด มิเคลสันแจ่มจริง แฟนบอลไทยสุดฟิน เล่นแบบนี้เอาใจไปเลย เกิดอะไรขึ้นติดตามได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้มาเก็บตก ควันหลงหลังเกมฟุตบอลเอเชียนคัพที่ทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรานะครับ เอาชนะคีร์กิสถานไปด้วยสกอร์ 2-0 เป็นเกมที่เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทย น่าจะมีความสุขกับเรื่องของผลการแข่งขัน วิธีการเล่น และก็ฟอร์มการเล่นของนักเตะไทย รวมถึงแนวทางการทำทีมของมาซาทาดะอิชิอิเดี๋ยวมาคุยกันแบบจัดเต็มแต่ช่วงแรกฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันก่อนนะครับ ไปพูดถึงกันเลยดีกว่า เมื่อวานนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เชื่อว่าแฟนบอลชาวไทย ดูทีมชาติไทยแล้วมีความสุขนะครับคุณผู้ชม เป็นเกมสำคัญอย่างมาก ทีมชาติไทยลงเล่นเอเชียนคัพเกมแรกด้วยการเจอกับคีร์กิสถาน คีร์กิสถาน ranking ดีกว่าทีมชาติไทยอย่างที่ทราบนะครับ ซึ่งเกมนี้ทัพช้างศึกของเราเนี่ยถ้าเกิดอยากจะหวังจะผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายทางเลือกมีไม่มาก ต้องชนะให้ได้ ถ้าชนะได้ปุ๊บเนี่ยโหโอกาสเข้ารอบของเรามันก็มีสูงขึ้นแน่นอน และมันเป็นการเพิ่มความมั่นใจ ซึ่งก่อนเกมแฟนบอลชาวไทยก็ปลุกกระแสแล้วก็คึกคักฮึกเหิมกันมากนะครับ โดยเฉพาะแฟนบอลแล้วก็นักเตะ นักเตะนี่โหแบบ ทุกคนมุ่งมั่นในการฝึกซ้อมก่อนเจอคีร์กิสมาก และตัวอิชิก็มั่นใจว่า ถ้าเกิดทีมชาติไทยสู้เล่นในตามแท็กติกก็มั่นใจว่าจะเก็บ 3 แต้ม ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ผมเห็นว่า passion ของทีมชาติไทยมาเต็มจริงๆครับ 11 ผู้เล่นตัวจริงที่อิชิอิจัดลงไปก็ถือว่ามีเซอร์ไพรส์คือบดินทร์ที่มาเป็นปีกซ้าย นอกนั้นเราก็คาดเดากันไปหมดแล้วนะครับ ประตูปฏิวัติเซนเตอร์ เอเลียสคู่พรรษาซ้ายเป็นพี่อุ้ม ขวาเป็นมิเคลสัน กลางเป็นวีระเทพคู่พีรดล บดินทร์ปีกซ้ายสุประโชค มิดฟิลด์ตัวรุก ขวาเป็นสุพนัทหน้าเป้าเป็นศุภชัยใจเด็ด ซึ่งเกมนี้ทีมชาติไทยเราก็ชนะคีร์กิสถานไปด้วยสกอร์ 2-0 สิ่งหนึ่งที่ผมขอชื่นชมเลยนะ อย่างแรกคือ passion เกมนี้ทีมชาติไทย passion มาเต็มมาก นักเตะทุกคนเล่นกันเต็มที่สู้กันเกินร้อย วิ่งใส่วิ่งไล่ เห็นได้ชัดว่าเขาตั้งใจที่อยากจะ ชนะเกมนี้อย่างมากนะครับ เพื่อเป็นการสร้างความสุขให้กับแฟนบอลและอย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาบอลไทยเจอดราม่าเยอะการที่ชนะเกมนี้มันก็เป็นพิสูจน์หลายๆอย่างว่าเฮ้ยเราก็สามารถสู้กับระดับเอเชียได้ถ้าเรามีวิธีการที่ดีวิธีการที่ชัดเจนหลายๆสิ่งต้องมาชื่นชมนะครับเกมนี้ชนะเราต้องชื่นชม อย่างแรกเคยคือ speed ฟุตบอลที่เร็วขึ้นครับคุณผู้ชม เกมวันนี้เนี่ยผมเห็นได้ชัดว่าโห speed บอลไทยเราไม่ได้เคาะเหมือนเมื่อก่อนเรากล้าเล่นกล้าลุยจ่ายบอล 1-2 ไปข้างหน้าไวขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะ speed บอลไวมันก็ทำให้คู่ต่อสู้จับทางเรายาก สิ่งหนึ่งต่อมาที่ผมชอบมากคือจังหวะกล้าได้กล้าเสียมีมากขึ้นปกติเราเห็นทีมชาติไทยเคาะบอลใช่ไหมแล้วไม่รู้จะทำอะไรคือหลังบ้างอะไรบ้างแต่วันนี้ทีมชาติไทยกล้าได้กล้าเสียกล้าวางหลังลายกล้าเล่นบอลไม่กี่จังหวะแล้วไปถึงประตู เห็นได้ชัดประตูที่ เรามีโอกาส อย่างลูกแรกที่ยิงเข้าแต่ล้ำหน้าเนี่ยมันก็เกิดจากการทำไว มิเคลสันเล่นกับสุมนัสปาดมาสุภโชคยิงชนเสาสุภชัยใจเด็ดตามซ้ำเข้าไปเสียดายที่ล้ำหน้าเห็นได้ชัดว่าเกิดจากการเข้าทำไวนอกจากนี้ยังมีหลายจังหวะนะครับคุณผู้ชมนี่ครับแต่จังหวะสุภโชคดีดให้สุมนัสหลุดยิงชนคานแบบนี้ นี่ก็เข้าทำไว ประตูที่ เราได้ ก็เข้าทำไวเหมือนกันนะครับสุดท้ายบอลตกมาที่สุภชัยยิงคมมาก หรือแม้กระทั่งลูกที่2เราก็ทำไว นี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราต้องการซึ่งอิชิจัดให้เลยเต็มๆนะครับนี่คือประเด็นสำคัญ นอกจากนี้เนี่ยกล้าได้กล้าเสีย passion มาเต็ม วิธีการ เห็นได้ชัดมีหลายอย่างที่ เฮ้ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะ ผมเห็นได้ถึงวิธีการหลายๆอย่างอ่ะผมชอบช็อตหนึ่งมากเมื่อวานนี้ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย อิชิใช้เวลาไม่นานแต่ทำให้นักเตะกล้าที่จะเล่นแบบนี้คุณจำช็อตที่ปฏิวัติคำไหมได้ไหม ตัดบอลได้ปุ๊บออกไว ให้สุพนัทเหมือนตาหลุดไปเกือบยิงเข้าซึ่งลูกนี้พูดตามตรงเราไม่ค่อยเห็นในทีมชาติไทยครับคุณผู้ชม ตัดแล้วโต้ทันทีเนี่ยทำให้ไว ซึ่งในเกมเนี่ยผมเห็นช็อตนี้แล้วผมปรบมือแบบโหกล้าเว้ยเหมือนอารมณ์ที่อลิซอนเบเกอร์จ่ายให้ซาร่ายิงอ่ะ ช็อตประมาณนี้ผมอยากเห็นบอลไทยเพราะว่าเราเป็นรองคู่ต่อสู้ในระดับเอเชียเราก็ต้องคิดไวทำไวซึ่งช็อตนี้ชื่นชมปฏิวัติและชื่นชมสุพนัทมากนะแล้วก็มีหลายช็อตอย่างช็อตที่พี่อุ้มวางหลังลายให้สุพนัทหลุดไปยิงเนี่ย มันเป็นความ create แล้วมันเป็นแนวทางที่อิชิต้องการนะชื่นชมแท็กติกวิธีการได้เลยและอิชิก็พิสูจน์เห็นนะครับว่าเฮ้ย เขารู้จักนักเตะไทยรู้จักนักฟุตบอลไทยดีนะและเขาเหมาะสมที่จะทำทีมชาติไทย passion มาเต็มใช้งานนักเตะได้ถูกจุดคือเมื่อวานเนี้ยทีมชาติไทยเล่นอ่ะคือนักเตะไม่ได้เล่นแล้วแบกตำแหน่งคนอื่นทุกคนเล่นตาม job ของตัวเองอ่ะมันก็เลยออกมาดีอ่ะอย่างประตูปฏิวัติตัดบอลออกบอลวางยาวๆ job ของเขากองหลังเอเลียสสุพรรณช่วยกันป้องกันประตู จ็อบพี่อุ้มธีราทรเล่นแบ็กซ้ายก็หน้าที่คือคอยออกบอลหรือเติมขึ้นไป cross พี่อุ้มก็ทำได้ดีมิเคลสันเล่นเกมรับโคตรดี เติมเกมรุกไปช่วยศุภณัฏฐ์เหมือนตา กลางจ็อบ ต่างกัน วีระเทพคุมเกมพีรดลคอย box to box เช็คคอยลงมาเอาบอลในตำแหน่งหน้าต่ำบดินทร์คอยลากตัดใน ศุภณัฏฐ์คอยวิ่งหลังลายศุภชัยเก็บตกจังหวะหาโอกาสยิงเนี่ยซึ่งทุกคนมี job หมดอิชิให้ job แบบนี้ไปทุกคนก็ทำได้เฮ้ยผมว่า มันเป็นสิ่งที่ดีมากก็ต้องมาชื่นชมจริงๆนะเมื่อวานเนี่ยมีหลายจังหวะดีจริงอาจจะมีหลายจังหวะที่อาจจะยังดูไม่ smooth แต่เข้าใจได้เพราะว่าอย่างที่บอกอิชิก็เพิ่งมาเวลาเตรียมทีมเราก็ไม่เยอะหลังจากนี้มัน จะดีขึ้น เห็นหลายๆอย่างจริงๆนะ ชอบหลายๆจังหวะเมื่อวานมากคุณผู้ชมน่าจะคิดเหมือนกับผมอะโดยเฉพาะจังหวะ transition อะผมโคตรชอบอะ ปฏิวัติเปิดให้ศุภณัฏฐ์ พี่อุ้มเปิดให้ศุภณัฏฐ์หรือจังหวะการเล่นร่วมกันของศุภณัฏฐ์กับนิโคลัสมิเคลสันผมก็ชอบอะ combo นี้มันมากอะ เมื่อวานนี้ถ้าไล่เรียงแต่ละตำแหน่งเนี่ยผมบอกว่าหลายคนเล่นดีมากนะเอาคนที่ผมมองว่าก็ต้องชื่นชมเลยศุภชัยใจเด็ดในมือของอิชิอิ นี่แหละครับศุภชัยใจเด็ดไม่ต้องให้เขาไปพักบอลไปเลี้ยงบอลศุภชัยทีเด็ดเขาคืออยู่ในกรอบเขตโทษ Fox in the box หาเก็บตกแถว2หาจังหวะเข้าไปยิงประตูนี่คือทีเด็ดของศุภชัยซึ่งเขาทำได้ดีทำได้2ประตูนะในเกมแรกยอดเยี่ยมแล้วก็เป็นการยิงในฟุตบอลเอเชียนคัพได้2สมัยติดต่อกันปรบมือสำหรับศุภชัยใจเด็ดเห็นได้ชัดว่าถ้าใช้เขาได้ถูกวิธีการน่ะเขามีความสามารถอยู่แล้วและเกมนี้ก็โชว์เห็นศุภชัยน่ายิงแฮตทริกได้จริงๆนะเสียดายที่ถูกจับล้ำหน้าไปก่อน ศุภชัยในมืออิชิน่าสนใจนะครับจังหวะการเคลื่อนที่จังหวะการยิงประตูไม่ธรรมดาแล้วตัวของเจ้าอาร์มเองเขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวเองอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยแหละจะเป็นความหวังใหม่ในแดนหน้าของฟุตบอลไทย วันนี้ต้องชื่นชมศุภชัยใจเด็ด อีกหนึ่งคนที่ผมชอบคือนิโคลัสมิเคลสันคุณผู้ชม มิเคลสันนี่มันเป็นแบ็คขวาที่ไว้ใจได้มากเกมรับก็ดีเกมรุกก็ดีอ่ะคือตัวต่อตัวไม่ว่าจะตอนที่มิเคลสันเป็นตัวที่ต้องเล่นเกมรับ ก็ดักทางคู่ต่อสู้ได้ ขณะที่จะเล่นเกมรุกมิเคลสันก็เติมขึ้นไปได้ชอบมากมิเคลสันเล่นดีชื่นชมเลย อีกคนที่ก็ดีวีระเทพป้อมพันธ์โหเจ้าเตอร์เมื่อวานนี้เนี่ยคุมกลางได้อยู่หมัดแล้วผมชอบบอลของเตอร์วีระเทพในเกมเนี่ยคือการคุมเกมของเตอร์คือ บอลไม่ช้าและที่สำคัญคือกล้าออกซ้ายออกขวาให้มันหลากหลายซึ่งเขาออกบอลแต่ลูกได้เปรียบความขยันการ turn บอลเฮ้ย วีระเทพป้อมพันธ์ถึงเวลาที่จะเป็นกองกลางตัวหลักของทีมชาติไทยได้เลยครับฟอร์มการเล่นแบบนี้ชื่นชมเตอร์มากเล่น up มูลค่าตัวเองได้ดีมากผมชอบมากจังหวะ turn วางซ้ายวางขวาแล้วเพื่อนเล่นง่ายเข้าใจปะพีรดลฉ่ำรัศมีก็ดีพีรดลนี่ box to box ขึ้นสุดลงสุดแล้วเขามองเวลาสมมุติว่าเพื่อนร่วมทีมบีบปุ๊บพีรดลจะเป็นคนคอยไปซ้ำอ่ะเพื่อแย่งบอลกลับมาเฮ้ยผมมองก็ดี หลายคนดีหมดชื่นชมอะปฏิวัติตัดบอลได้ ทุกคนดีหมดเป็นวันที่ดีบรรยากาศหลังจบเกมก็ชื่นมื่นนะครับอิชิอิดีใจมากนะที่ทีมเก็บ3แต้มได้คือผมถึงบอกว่าเกมนี้จริงๆเราชนะ 2-0 แน่นอนครับมันยังมีหลายสิ่งที่เรามองว่ายังต้องปรับต้องแก้ทั้งเรื่องของการละเอียดในการจ่ายบอลความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแต่อย่างที่บอกว่ามันไปแก้ไขได้แต่ให้ดูรูปแบบและวิธีการเนี่ยเฮ้ยมันดีขึ้นสปีดบอลไวขึ้นชื่นชมอิชิอินะกับการที่เข้ามาทีมชาติไทยได้ไม่นานแต่สามารถปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างนะเขากล้าใช้งานนักเตะนะกล้าที่จะเปลี่ยนคนนู้นคนนี้ลงมา ชื่นชมเป็น3แต้มสำคัญที่โอกาสเข้ารอบของเราก็มีค่อนข้างสูงและเล่นแบบเนี้ยเราสู้กับเอเชียได้สนุกแน่นอนนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันที่ผมดูแล้วรู้สึกว่า ปลื้มใจแล้วกันและอย่างที่บอกว่าคุณผู้ชมดีใจกันได้เลยครับไม่ต้องกักเกมนี้เพราะอย่างที่บอกว่าเราดูฟุตบอลไทยเราผิดหวังมาเยอะแล้วใช่ไหมแต่วันนี้เราชนะถึงแม้คู่ต่อสู้จะเป็นคีร์กิซแต่อย่างที่บอกว่าฟุตบอลเอเชียนคัพคุณผู้ชมมันเป็นรายการ อันดับหนึ่งของเอเชียเป็นรองบอลโลกอ่ะ ทุกทีมที่เข้ามาไม่มีทีมไหนที่จะไปชนะเขาง่ายๆหรอกครับคุณผู้ชม ความกดดันอะไรต่างๆชนะเกมนี้เราควรชื่นชมและดีใจกับชัยชนะได้เลยครับมันเป็นชัยชนะที่สำคัญอย่างที่บอกว่าโหนักเตะกดดันนะกว่าจะผ่านเหตุการณ์หลายๆอย่างมาได้อะ แต่วันนี้ทุกคนลงไปสู้ให้เห็นเต็มๆและแสดงเห็นว่าทีมชาติไทยแล้วก็มีคุณภาพถ้ามันมีวิธีการที่ถูกต้องมีระบบวิธีที่ชัดเจนมีรูปแบบที่ support นักเตะเราก็สามารถสู้ได้แบบสนุกจริงๆปรบมือเลยนะให้กับความยอดเยี่ยมปลื้มใจมีความสุขนะครับก็ชื่นชมกันไปอย่างที่บอกว่าบอลชนะเราก็ต้องชื่นชมอันนี้มันเป็นสิ่งที่ปกติของวงการฟุตบอลเพื่อนๆก็ร่วมชื่นชมส่งกำลังใจให้นักเตะกันได้อย่างที่บอกในช่วงที่ผ่านมาเจอดราม่าไปเยอะชนะเกมนี้ทำให้นักเตะหลายคนดูจากสีหน้าหลังจบเกมนะแววตา พวกเขามีความสุขมีความมั่นใจมากขึ้นและพร้อมแล้วที่จะเจอโปรแกรมหนักหลังจากนี้ทั้งเจอโอมานเจอกับ ซาอุดิอาระเบียแต่บอกเลยว่าถ้าเล่นแบบนี้สู้มันแต่อาจจะต้องปรับความละเอียดให้ดีขึ้นแต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันเป็นทิศทางที่ดีของทีมชาติไทยอย่างมากเป็นการเปิดตัวที่สวยของมาซาทาดะอิชิอินะดูจากหน้าอิชิเมื่อกี้โปรนั้นเนี่ยยิ้มไม่หุบจริงๆชาพาทีมชนะได้ปลื้มใจสุดๆนะครับโอ้โหปรบมือจริงๆนะอ่ะก็ประมาณนี้โอ้โหอัดคลิปหลังจบเกมมันก็จะแบบอารมณ์แบบฟินๆหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะและที่สำคัญคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับฝากคุณผู้ชมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ Channel ต้องซุยกันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพนุวัฒน์คลิปนี้คอมเมนต์เข้ามากันได้ให้ใครเป็น MVP ชื่นชมอะไรอิชิอิบ้าง ต้องแก้ไขจุดไหนบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน channel ต้องซุยนะครับ ส่วนตัว MVP ผมเนี่ยให้ได้หลายคนเลยวีระเทพก็ได้ ศุภชัยก็ได้ มิเคลสันก็ได้ หลายๆคนก็ได้ พี่อุ้มธีราทรก็เก๋าประคองทีมได้เหมือนเดิม เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมอย่างมาก ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณนักฟุตบอลไทย ขอบคุณอิชิที่ทำงานอย่างหนัก ที่ทำให้แฟนบอลชาวไทยมีความสุขก็หวังว่าเกมเจอโอมาน เราจะมีความสุขแบบนี้กันต่อไป โอกาสเข้ารอบอยู่ในมือเราแล้ว ลุ้นกันมาแน่นอนหลังจากนี้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ